Servovision ขอเสนอ Joystick Control High Power ระบบควบคุม differential Drive ด้วย Joystick เป็นระบบแบบกันน้ำกันฝุ่นกำลังสูง สามารถขับมอเตอร์ได้ตั้งแต่ สามร้อย วัตต์จนถึง ห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งแล้วแต่ผู้ใช้จะเลือกมอเตอร์และ controller และสามารถเลือก gear ratio ได้ สามารถตั้งความเร็วและแรงได้ตามต้องการ สำหรับมอเตอร์ที่เราจะแสดงให้เห็นนะครับ เป็นมอเตอร์ออฟโรดสามารถเปลี่ยนยางได้เพื่อนำไปใช้ในโรงงานได้นะครับกำลังขับ ห้าร้อยถึงสองพัน วัตต์ สามารถเปลี่ยน gear ratio ได้ หรือจะนำชุดควบคุมเนี่ยไปใช้กับ torque motor หรือ gear motor ก็ได้นะครับนะครับ ต่อไปตัวจอยสติ๊กนะครับ ตัวจอยสติ๊กเป็นจอยสติ๊กอุตสาหกรรม มีทั้งแบบไม่มีและแบบมีสวิตช์ safety นะครับ ซึ่งในแบบมีสวิตช์ safety เนี่ย ตอนโยกเราต้องบีบสวิตช์ safety นะครับ เพื่อให้ทำงาน มีปุ่มกดสวิตช์ที่สามารถนำไปใช้ได้ตามต้องการนะครับ เช่นจะสามารถนำไปใช้เป็นแตร เป็นตัวเปิดไฟหรือว่าเป็น actuator ได้นะครับ มี option เสริมเพิ่มจอ แอล ซี ดี แสดงสถานะนะครับ ส่วนส่วนทางนั้นนะครับ ทางนี้ครับ เป็นจอยสติ๊กแบบ low cost นะครับ สามารถควบคุม มีระบบควบคุมเพิ่มเติม สามารถนำไปใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับ เช่นเอาไปเป็นควบคุมระบบยกของ หรือว่าควบคุมตัวส่งของในโรงงานได้ครับที่กล่อง Junction Box นะครับ เป็นกล่องรวมสัญญาณและรับส่งสัญญาณเข้าออกภายนอก สามารถต่อกับไฟเบรก ไฟเลี้ยว หรือว่าต่อกับเซ็นเซอร์ต่างๆ เช่นเซ็นเซอร์กันชนได้นะครับส่วนตัว controller เป็น controller แบบ sine wave นะครับ มีระบบป้องกันครบชุดทางส่วนแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมสามสามารถสั่งทำได้ตามต้องการนะครับทางชุดควบคุมของทาง Servovision เนี่ยครับ เป็นชุด kit ลูกค้าสามารถออกแบบรถและนำชุด kit นี้ไปติดเข้ากับรถได้เองเลยครับ